ครับ วันนี้ก็มาปลูกมันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้พื้นที่ประมาณ 11 ไร่นะครับผม นี่ อู่ไพฑูรย์การเกษตรก็เฮ็ดมันด้วยกันนะพี่น้องเด้อนะครับ จะโน้นนี่ก็ อันนี้เป็นของพี่สาวนะครับ อันนี้ก็เป็นของพี่สาวกันแต่เฮาเฮ็ดนะครับ แปลงนี้ 11 ไร่นะครับ มื้อเช้าปลูกมาแล้วประมาณ 8 ไร่นะครับผม โน้นฝั่งพู้นเด้อพี่น้องเด้อ ไกลๆ พุ้นละ โซนฝั่งพุ้นละครับ ตะเวนตกนะครับ ปลูกมันกะนะครับ ดินทรายนะครับ หม่องนี้สามารถใช้รถปลูกได้อย่างดีนะพี่น้อง แต่ว่านะครับ ใช้รถปลูกมันกะนะครับ กะจั่งว่าแหละพี่น้องเนาะ กะผมก็เรียกที่ใช้คนเอานะครับผม เพราะว่านะครับ พยายามปลูกทีหลังหมู่เอานะครับ ถึงที่มีคนงานหลายนะครับ แต่ถ้าผู้ใดบ่มีคนงานหน่อย คนงานหน่อยก็ใช้รถก็ได้คือกันนะครับเด้อ นะครับ ใช้เครื่องยกมันก็ได้ แต่เฮาใช้คนปลูกเอานะครับ ตัวนี้นะครับ มื้อแลงนะครับผม FC อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับผม พรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับ อยู่ที่อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม ไปติดเครนยกหัวมันนะครับ มื้อนี้นะครับผม กะวันที่ 7 ถึงที่ 6 พี่น้อง ที่ 6 นะครับเนาะ กะนี่แหละ ปลูกมันนะครับ ช่วงเช้าไปหายามแลง ยามแลงก็ขึ้นเครื่องยกมันนะครับ หกเครื่องนะครับผม ไล่จากแปลงยาว มาเขาหินซ้อน ศรีมหาโพธิ์นะครับผม แล้วก็มาแถวปราจีน กบินทร์บุรีนะครับผม หกเครื่องนะครับ กะที่แล้วอยู่ครับ มื้อนี้เกือบ 20 ไร่นะครับ ตีไปเกือบ 20 ไร่ แล้วก็เหลืออีกแปลงหนึ่งอยู่ติดหมู่บ้านนะครับ พุ้นละ เลาะๆ อู่พุ้นละพี่น้อง มีแต่ที่เขาเจ้าเบิดละพี่น้อง แต่เฮาเฮ็ดไฮ่คือกันนะครับ ตอนนี้ ดินนะครับ ผู้ใดปลูกไปล่าสุดว่าหั่นนะครับ หญ้าโคตรรก เพราะว่าฝนมันตกนะครับ ฝนมันตกหลายรอบ บัดทีนี้หญ้ามันขึ้นเต็มเลยนะพี่น้อง เท่านั้น เห็นบ่ เห็นเขียวๆ นี่ เพิ่นได้แหวกนะครับผม ผมสิพาเบิ่ง ปกตินะครับ ผมสิบ่ค่อยแหวกกันนะครับผม นี่คือลักษณะการแหวก แหวกเสร็จแล้ว ถ้าผู้ใดอยากใส่ปุ๋ยก็กลบปุ๋ยนะครับผม ก็มากลบคืนนะครับ อันนี้เขาเบิกนะครับ เบิกร่องนะครับ โดยการใส่รถไถนา แต่ว่าถ้าผู้ใดมีล้อยงนะครับ เพิ่นก็ใส่รถไถใหญ่นะครับ เบิกนะครับผม เบิกร่อง เสร็จแล้วเขาก็จะได้กลบปุ๋ยนะครับผม ตัวนี้ มีหลายๆ จังหวัดพี่น้องที่เพิ่นเบิกกลบปุ๋ยนะครับผม แล้วก็เบิกเสียหญ้า มันเสียหญ้าได้เร็วนะครับ อันนี้ที่เพิ่นได้เบิกนะครับ ก็คือฝนมันลงหลายรอบหลายเลานะพี่น้องเด้อนะครับ นี่แหละ ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะพี่น้องเด้อ ไปทุนเฮาเฮ็ดแปลงปลูกมันไปพร้อมนะครับ ที่เห็นผมเฮ็ดทั้งยกให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ทั้งปลูกให้พี่น้องเฮาเบิ่งพร้อมนะครับผม บ่แม่นว่าแต่เฮ็ดแต่เครื่องยกมันนะครับ เฮาปลูกมันให้พี่น้องเฮาเบิ่งพร้อมนะครับ ปลูกมัน เวลาถอนก็ถ่ายตอนถอนให้พี่น้องเฮาเบิ่งพร้อมนะครับ อันนี้ก็ยาวเติบนะครับ บ่แม่นบัก 200 เมตรพุ้นเนาะพี่น้อง 11 ไร่นะครับผม ประมาณ 100 200 เมตรนะครับ ชักร่องลงไปนะครับ ความห่างของร่องอะอยู่ที่ประมาณจักเมตรน้อยๆ นะครับ เมตร 20 นะครับผม เมตร 10 เมตร 20 นะครับ ตัวนี้ ไถ3รอบนะครับเพราะเขามีรถไถแต่ของเองนะครับผม รถไถแต่ของเอง อันนี้ก็รถอีแตนนะครับ แกมันมานะครับผม กำลังมาแล้วครับ อันนี้เหมานะครับเหมาไร่ละ200กว่าบาทนะครับผม ฮะ กูข้างล่างกันปะ แต่ลองนี่เตะ ทั้งหมด6คูณปะ เหลืออยู่ประมาณบ่ถึง10ร่องดอกฟังทางนั้น6คูไปกลับ6คูไปกลับ12ตัวเนาะแม่นเด้อ เออ ประมาณจะร่องปะ60ร่องบ่60กว่าร่อง60กว่าร่อง บรรยากาศพี่น้อง ตัวนี้ที่เป็นรุ่นเก่าไปแล้วเด้อครับเด้อนี่ ไอ้เครื่องยกมันของเฮาเฮาสิเฮ็ดรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ขาขับมันสิบ่คือกันนะครับขาขับก็
นี่ กลางมันนี้ ทางนี้ยังถุงเดียว
กลางหม่องใด มันคือบ่เอาลงไปว่าหั่นนี่
บ่รู้แล้ว มันสุด หนึ่ง สอง สาม นี่มันมีสองร่อง ถุง ถุงกว่าอยู่
โอ้ พออยู่ดอก มันหลายอยู่ เอาเนี่ยปอดไป หูเสียด เก็บสุดพอดี
พอสิ พอเท่านั้น พอว่า ไป
เสียบบ่ถึงกับพอละหน่อยเอ้ย แข็งกระดออยู่เว้ย แข็งกระดอว่าซั่น เผาแข็งกระดอบ่เผา เนื้อเผา มึงมักของแข็งกระดอบ่ <laughs> โอ้ แข็งกระดือ นางน้อยแข็งกระดอบ่นางน้อย กระดือ
เอาอีหยังมันคือเอาไปเฮ็ดจังซั่นน่ะ
ฮะ เอาไปตัดเลี้ยวรถ อ๋อ บ่มีหม่องเลี้ยวรถเนาะ
บ่แม่น คือได้
เอา ก็ทุกปีเด้ล่ะ
จงดอกทุกปี
เอา ก็ทุกปี เอา
ทุกปี
บ่ อ้ายก็จงทุกปีเด้ล่ะ เหลี่ยมนี่ จงทุกปีล่ะ หม่องเลี้ยวรถนะ เป็นได โอ้ย เดี๋ยวเอาอันอิหยังก็ โอ้ย รวยย้อนร่องนี่ล่ะ <laughs> นี่ล่ะ หม่องเขากินกัน เขากินกันส่ำนี่ล่ะ ขนาดไฮ่พี่น้องกันเด้นี่เด้ เขากินกันส่ำนี่ล่ะ ฮะ เดี๋ยวสิมาเอาดอกมัน เดี๋ยวบอกบักเขียวถอยมาเอาดอกมันอยู่นี่ กลางเดี๋ยวเอาไปอีกบ่ เบิดไปกลางหน่อย
ยังอยู่สองถุง
พอบ่
บ่พอ แต่ว่ามันไกลแล้วเนาะ มันบ่เอาไปเนาะ มันหันเอาสองถุงพอดี มันหัน
ก็มันคือบ่เอาไปว่าหั่นนี่ เดี๋ยวให้บักอึ่งแบกไปก็ได้ มันยากดอก เซียนอึ่งนะ เหลืออยู่จักร่อง ถุงนี่ หก เจ็ดร่อง เจ็ดถุง เอาไว้สี่เห็นบ่ เอาไว้สี่ก็พอ